กันจ้า หิวหิวพี่น้องหิว หิวกินข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกันเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้หน่อไม้แของนัว มากินค่ะ มากินแของนัว มากินค่ะ มากินลาบปลา ลาบปลาหยังบ่รู้เพิ่นซื้อมากินก่อน ซุปหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ซุปหน่อไม้กินตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินด้วยกัน ทำงานมาเหนื่อยๆมานั่งกินข้าว มมเอามมเอากันจ้ะพี่น้อง เที่ยงแล้วกินข้าวก่อนนะจ๊ะ มากินนำกัน ยายหนึ่งบ่สนหยังละหิวเนาะ เหนียวซุปหน่อไม้หมูปิ้งแล้วก็ลาบปลาพี่น้องจ้า ลาบปลาค่ะ พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ มากินกับยายหนึ่งค่ะ พี่น้องของแซ่บหิวก็หันหน้าหันหลังซัดเอาซัดเอาข้าวบ่คาคอบ่ยายหนึ่ง ข้าวไม่คาคอเหรือคะยายหนึ่งแซ่บแซ่บกินนำกันเด้อจ้ะเด้ออันลาบปลา ลาบปลาหมูปิ้งนำกันจ้ะพี่น้อง เที่ยงแล้วกินข้าวก่อนนะจ๊ะ มากินนำกัน ยายหนึ่งบ่สนหยังละหิวเนาะ ซุปหน่อไม้ข้าวเหนียวแล้วมือไปแล้วค่ะ พี่น้องคะแล้วมือไปแล้วมือนี่ยายหนึ่งก็กินแซ่บกินนัวหลายค่ะ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก็แซ่บพี่น้องกินแล้วก็อิ่ม มากินนำกันเด้อจ้าเด้อเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงหม่องเดียวกันหมดค่ะ ข้าวลาบปลา ลาบปลาหยังบ่รู้เพิ่นซื้อมากินก่อนยามหิวกินก่อนมาค่ะ กินนำกันกินนำกันข้าวเหนียวซุปซุปหน่อไม้ข้าวเหนียวซุปหน่อไม้เนาะ ถุงที่สองแล้วค่ะ ข้าวเหนียวซุปหน่อไม้หมูปิ้งแล้วก็ลาบปลาพี่น้องจ้าลาบปลาค่ะ พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อมากินกับยายหนึ่งค่ะ พี่น้องของแซ่บปลา ลาบปลาหยังบ่รู้เพิ่นซื้อมากินก่อนเหนียวซุปหน่อไม้หมูปิ้งแล้วก็ลาบปลาพี่น้องจ้าลาบปลาค่ะ พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อมากินกับยายหนึ่งค่ะ พี่น้องของแซ่บยามหิวกินก่อนมาค่ะ กินนำกันกินนำกันข้าวเหนียวซุปซุปหน่อไม้ข้าวเหนียวซุปหน่อไม้เนาะ ถุงที่สองแล้วค่ะ เด้อจ้าเด้อบ่เว้าหยังหลายดอกบ่เว้าหยังหลายกินให้อิ่มกินให้มีความสุขกับการกินก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดงานเฮามีความสุขกับการกินพี่น้องซุปหน่อไม้จ้ะซุปหน่อไม้ ซื้อมาค่ะเมื่อเช้าซื้อมา ซื้อมา กินตอนเที่ยงเนาะ ซุปหน่อไม้กินแล้ว มาจ้ะมากินนำกันยามหิว แม่นหยังก็แซ่บหมดจ้ะฝรั่งเนาะหน่อไม้ฝรั่งต้มก็มีค่ะ นะหมูปิ้งพี่น้องหมูปิ้งก็มี บ่มีแต่ซุปหน่อไม้เด้อค่ะหมูปิ้งก็มีค่ะมากินเด้อจ้าเด้อบ่เว้าหยังหลายดอกบ่เว้าหยังหลายกินให้อิ่มกินให้มีความสุขกับการกินก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดงานเฮามีความสุขกับการกิน มาจ้ะมากินนำกันยามหิว แม่นหยังก็แซ่บหมดจ้ะของนัว มากินค่ะ มากิน มาจ้าทุกคนกินข้าวเที่ยงกันเนาะยายหนึ่งหิวแล้วค่ะ กินบ่สนใจไผเด้ยามหิวเห็นสร้างเป็นหมดแล้วเด้ค่ะ เด้อจ้าเด้อบ่เว้าหยังหลายดอกบ่เว้าหยังหลายกินให้อิ่มกินให้มีความสุขกับการกินก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดงานเฮามีความสุขกับการกินเช้าข้าวเที่ยงที่เดียวกันค่ะเพื่อนๆค่ะมากินด้วยจ้ามากินด้วยกันค่ะ ข้าวเหนียว หมูปิ้ง ซุปหน่อไม้ เช้าข้าวเที่ยงที่เดียวกันค่ะเพื่อนๆค่ะมากินด้วยจ้ามากินด้วยกันค่ะ ข้าวเหนียว หมูปิ้ง ซุปหน่อไม้ มาจ้ามากินนำกันยามหิว แม่นหยังก็แซ่บหมดจ้ะหิวก็หันหน้าหันหลังซัดเอาซัดเอาข้าวบ่คาคอบ่ยายหนึ่ง ข้าวไม่คาคอเหรือคะยายหนึ่งแซ่บแซ่บกินนำกันเด้อจ้าเด้อเด้อจ้าเด้อบ่เว้าหยังหลายดอกบ่เว้าหยังหลายกินให้อิ่มกินให้มีความสุขกับการกินก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดงานเฮามีความสุขกับการกินแล้วก็แซ่บพี่น้องกินแล้วก็อิ่ม มากินนำกันเด้อจ้าเด้อเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงหม้องเดียวกันหมดค่ะ ข้าวของนัว มากินค่ะ มากินความหิวถุงที่สองแล้วค่ะ หิวมากๆเลยเนาะขึ้น ทำงานเนาะพอเราทำงานเรากินก่อนค่ะ เมื่อเช้าได้กาแฟแก้วหนึ่งตอนเที่ยงมาซัด หิวก็หันหน้าหันหลังซัดเอาซัดเอาข้าวบ่คาคอบ่ยายหนึ่ง ข้าวไม่คาคอเหรือคะยายหนึ่งแซ่บแซ่บกินนำกันเด้อจ้าเด้อแต่ของนัว มากินค่ะ มากินแล้วก็แซ่บพี่น้องกินแล้วก็อิ่ม มากินนำกันเด้อจ้าเด้อเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงหม้องเดียวกันหมดค่ะ ข้าวหิวก็หันหน้าหันหลังซัดเอาซัดเอาข้าวบ่คาคอบ่ยายหนึ่ง ข้าวไม่คาคอเหรือคะยายหนึ่งแซ่บแซ่บกินนำกันเด้อจ้าเด้อนำกันจ้าพี่น้อง เที่ยงแล้วกินข้าวก่อนนะจ๊ะ มากินนำกัน ยายหนึ่งบ่สนหยังละหิวเนาะ มาจ้ามากินนำกันยามหิว แม่นหยังก็แซ่บหมดจากข้าวเหนียวอุ้มเอามุมเอาเนาะ กินไม่ลืมหูลืมตายายหนึ่งกินอุตลุดเลย กินแซ่บกินนัวกินเป็นตาแซ่บพี่น้องหิมากินนำกัน มาจ้ามากินนำกันยามหิว แม่นหยังก็แซ่บหมดจำคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หิวถุงที่สองแล้วค่ะ หิวมากๆเลยเนาะขึ้น ทำงานเนาะพอเราทำงานเรากินก่อนค่ะ เมื่อเช้าได้กาแฟแก้วหนึ่งตอนเที่ยงมาซัดกันจ้า หิวหิวพี่น้องหิว หิวกินข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกันเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้หน่อไม้นำกันจ้ะพี่น้อง เที่ยงแล้วกินข้าวก่อนนะจ๊ะ มากินนำกันยายหนึ่งบ่สนหยังละหิวเนาะ พี่น้องซุปหน่อไม้จ้ะซุปหน่อไม้ ซื้อมาค่ะเมื่อเช้าซื้อมา ซื้อมา กินตอนเที่ยงเนาะ ซุปหน่อไม้กินแล้วลาบปลา ลาบปลาหมูปิ้ง มาจ้าทุกคนกินข้าวเที่ยงกันเนาะยายหนึ่งหิวแล้วค่ะ กินบ่สนใจไผเด้ยามหิวเห็นสร้างเป็นหมดแล้วเด้ค่ะ หิวก็หันหน้าหันหลังซัดเอาซัดเอาข้าวบ่คาคอบ่ยายหนึ่ง ข้าวไม่คาคอเหรือคะยายหนึ่งแซ่บแซ่บกินนำกันเด้อจ้าเด้อเฮาก็แล้วไปมื้อนึงเนาะบ่เว้าหยังหลายมันสิไกลห่างจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า ค่อยเจอกันลาบปลา ลาบปลาหยังบ่รู้เพิ่นซื้อมากินก่อนเหนียวซุปหน่อไม้หมูปิ้งแล้วก็ลาบปลาพี่น้องจ้า ลาบปลาค่ะ พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ มากินกับยายหนึ่งค่ะ พี่น้องของแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยหิวเนาะ มาค่ะ ใครจะกินกับยายมาเด้อเที่ยงแล้วค่ะ ข้าวเหนียวซุปหน่อไม้หมูปิ้ง ข้าวนี้เด้อจ้าเด้อบ่เว้าหยังหลายดอกบ่เว้าหยังหลายกินให้อิ่มกินให้มีความสุขกับการกินก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดงานเฮามีความสุขกับการกินของนัว มากินค่ะ มากินได้ของนัว มากินค่ะ มากินพี่น้องซุปหน่อไม้จ้ะซุปหน่อไม้ ซื้อมาค่ะเมื่อเช้าซื้อมา ซื้อมา กินตอนเที่ยงเนาะ ซุปหน่อไม้กินแล้วฝรั่งเนาะหน่อไม้ฝรั่งต้มก็มีค่ะ นะหมูปิ้งพี่น้องหมูปิ้งก็มี บ่มีแต่ซุปหน่อไม้เด้อค่ะหมูปิ้งก็มีค่ะมากินนะ มาจ้ะมากินนำกันยามหิว แม่นหยังก็แซ่บหมดจ้ะความหิวถุงที่สองแล้วค่ะ หิวมากๆเลยเนาะขึ้น ทำงานเนาะพอเราทำงานเรากินก่อนค่ะ เมื่อเช้าได้กาแฟแก้วหนึ่งตอนเที่ยงมาซัดแซ่บพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาเว้านำดอกแซ่บหลาย แซ่บหลายนัวหลายอันนี้ลาบปลาพี่น้องจ้านี่ก็ลาบปลาเนาะ จังเว้ากัน เจ๊ซื้อมากินก่อน จังคุยกัน ความอร่อยความนัวจังเว้ากันเนาะค่ะเนาะนำกันจ้ะพี่น้อง เที่ยงแล้วกินข้าวก่อนนะจ๊ะ มากินนำกัน ยายหนึ่งบ่สนหยังละหิวเนาะ หิวก็หันหน้าหันหลังซัดเอาซัดเอาข้าวบ่คาคอบ่ยายหนึ่ง ข้าวไม่คาคอเหรือคะยายหนึ่งแซ่บแซ่บกินนำกันเด้อจ้ะเด้ออันลาบปลา ลาบปลาหมูปิ้งข้าวเหนียว อุ้มเอามุมเอาเนาะ กินไม่ลืมหูลืมตายายหนึ่งกินอุตลุดเลย กินแซ่บกินนัวกินเป็นตาแซ่บพี่น้องหิมากินนำกันพี่น้องซุปหน่อไม้จ้ะซุปหน่อไม้ ซื้อมาค่ะเมื่อเช้าซื้อมา ซื้อมา กินตอนเที่ยงเนาะ ซุปหน่อไม้กินแล้วแซ่บพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาเว้านำดอกแซ่บหลาย แซ่บหลายนัวหลายอันนี้ลาบปลาพี่น้องจ้านี่ก็ลาบปลาเนาะ แล้วก็แซ่บพี่น้องกินแล้วก็อิ่ม มากินนำกันเด้อจ้าเด้อเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงหม้องเดียวกันหมดค่ะ ข้าวจังเว้ากัน เจ๊ซื้อมากินก่อน จังคุยกัน ความอร่อยความนัวจังเว้ากันเนาะค่ะเนาะคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ของนัว มากินค่ะ มากินเอาแล้วพี่น้องเอ้ยหิวเนาะ